ฉันมาแล้ว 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 โอ้ยน้องเหมียว Hi good morning Chakrit Keaw ครับ Good morning Chakrit Keaw ครับ ทุกคนรู้ไหม ตั้งแต่ที่ฉันไขคดีมาเนี่ย ฉันไขคดีมาเยอะมากเลยรู้ไหม ฉันไขคดีมาจะเป็นร้อยร้อยคดีแล้ว คดีทุกคดีอ่ะ มันเป็นคดีที่ทำได้ยาก และจะต้องใช้ความอดทน ความรู้ ความสามารถสูง คดีแต่ละคดีอ่ะ คนร้ายจะไม่เคยยอมรับอะไรเลยว่า ฉันเคยทำอย่างนี้ ฉันไปทำสิ่งนี้มา คนร้ายจะคอยลบหลักฐานทุกอย่าง ผมในฐานะยอดนักสืบโมริโคโกโร่จะเป็นคนที่จัดการคนร้ายเองทุกคนรู้ไหมว่าผมเนี่ยอุ๊ยมันคงไกลไปไหมอยากอยู่ใกล้ๆ อยากอยู่ใกล้ๆทุกคน โอ้จานนี้นะ ทุกคนฟังผมนะ ผมอ่ะไขคดีมาสักพัก สักพักแล้ว จริงๆนิดนึงโอเคผมไขคดีมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่มีคดีหนึ่งที่ผมทำได้ยากยากจริงๆ เป็นคดีหนึ่งที่ผมจำได้ดีเลยเอ่อคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม ฆาตกรรม แต่เป็นฆาตกรรมแบบแปลกๆ เป็นการฆาตกรรมบนถนน เป็นคดีอุบัติเหตุล่ะ เป็นการรถชนกันบนถนนล่ะ แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นสิ รถชนกันด้วยอุบัติเหตุ มันก็ยังไงอยู่ นะก็นับว่าคนขับเป็นฆาตกรใช่ไหม แต่กลับกัน คนร้ายอาจจะตายก่อนที่จะเดินข้ามถนนก็ได้ การเดินนั้นอาจจะเป็นการเมาเซ เซ เมาเพราะฤทธิ์ยา แต่หลังจากนั้น ไอ้คนขับก็นับว่าเป็นเหยื่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวตายตัวแทนของคำว่าฆาตกรรม ซึ่งฆาตกรตัวจริงแล้วลอยนวลอยู่ เนื่องจากถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุจริง ทำไม ทำไมผู้ตายถึงมีอาการมึนเมา ทำไมผู้ตายถึงมีอาการโดนมึนเมาจากการโดนยาพิษ ยาพิษอะไรบางอย่าง ซึ่งก่อนที่ผู้ตายจะข้ามถนน ผู้ตายนั่งกินกาแฟอยู่ที่ป้ายรถเมล์ แล้วทำไมถึงฆ่าทั้งหมด มีสายมือถือโทรมาจากแฟนเก่า คุณพ่อ แล้วก็เจ้านาย สามคนนี้ เป็นหนึ่งในฆาตกร ซึ่งผมกำลังสืบหาอยู่ ซึ่งผมยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด หลักฐานที่แน่ชัดก็คือ กาแฟ ตอนแรกผู้ตายนั้นเป็นผู้หญิง ชื่อคุณมิโมริ มิโมริกำลังทำงานอยู่ แต่ก่อนหน้านั้น ทำงานที่ออฟฟิศกับเจ้านาย เสร็จแล้ว คุณลุง คุณคุณลุงก็มาเยี่ยม เอากาแฟมาให้ เสร็จแล้วก่อนที่จะไปเจอ เจอเจอเหตุการณ์อุบัติเหตุจนทำให้เสียชีวิต ไปเจอแฟน คุณแฟน คุณแฟน คุณแฟนนั้นก็ทำการเจอกันกุ๊กกิ๊กกันกาแฟแก้วนั้นก็ยังกินอยู่เป็นกาแฟเย็นลาเต้ ซึ่งโอกาสที่จะหยอดยาพิษลงในกาแฟมีทั้งหมดสามคน แต่ว่าคนร้ายนั้นมีได้เพียงคนเดียว ผมสืบมานาน ผมก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใคร หรือผมอาจจะต้องตัดใจ แต่ผมไม่ยอมหรอก เพราะผมอ่ะ คือยอดนักสืบโมริโคโกโร่นิทราอ้อโทษนะครับที่ทำให้รอนาน จากเหตุการณ์สันนิษฐานเมื่อสักครู่นี้นะครับผม มันยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่า ซึ่งก็คือปากเสียงระหว่างคุณลุง คุณลุงของคุณมีเหตุจูงใจในการฆาตกรรม เนื่องจากเป็นปากเสียงเรื่องมรดกของคุณพ่อของคุณมิโมเรคุณลุงอาอาซึนะ คุณมีเหตุจูงใจและหลักฐานที่บ่งบอกว่าคุณเป็นฆาตกรก็คือ เนื่องจากคุณมีความรู้เรื่องการวางยาพิเศษ คุณเป็นเภสัชกร การหายานั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ คุณลืมหลักฐานหนึ่งที่สำคัญมาก ยาพิษนี้ เป็นยาพิษที่หัวหน้างานออฟฟิศหรือคุณแฟนคุณ คุณแฟนคุณที่เป็นคนที่เป็นพนักงานขายเสื้อผ้าไม่สามารถทำได้ มีคนคนเดียวที่ทำได้ คุณลองแบมือขึ้นมาสิครับ มือของคุณนั้นยังมีรอยแผล รอยแผล แผลของเข็มอยู่เลย แผลนั้น นั่นแหละ เป็นหลักฐานชั้นดีว่าคุณคือฆาตกร มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ สารวัตรมิอุเระ ฝากด้วยนะครับ สารวัตร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมฉันมาอยู่ที่เนี่ย ขอบคุณนะโมริคุงจากคนร้ายด้วยฮะสารวัตร สารวัตร โอ้ย เจ้าหนู เนี่ยคุณลุงครับคุณลุงไขคดีเหรอ มันก็แน่อยู่แล้ว เพราะฉันคือยอดนักสืบโมริโคโกโร่ไงย่าฮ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 ่าย่าฮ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 ่า เจ้าหนู กลับบ้านกินข้าวเย็นของยายลานแล้วเข้าไปก่อนนะ